สวัสดีครับ นี่ครับ นี่ถ่ายให้ดูสภาพกระบอกสูบนะครับ ที่ทำการไล้ตะกั่วมาก่อน นี่เอามาแก้นะครับ เนี่ยครับ สภาพเป็นแบบนี้เลยครับ คืบหน้าอย่างไร เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ